เรื่องงานบริการพี่มั่นใจว่าพี่ยืนหนึ่ง พี่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับความสะอาด ถ้าเรื่องความเนียบไว้ใจพี่เลยค่ะ ซักที่นี่ฟรีน้ำยาค่ะ สวัสดีค่ะ ญาณี สิมะพรชัยค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี เป็นเจ้าของร้านสะดวกซัก LaundryBar สาขาตลาดพระรูป รังสิตคลองสอง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก่อนหน้านี้ทำงานบริษัทอยู่งานด้านบริการมา สามสิบเอ็ด ปี ก็ลาออกมาเป็นแม่บ้าน ก็นั่งคิดว่า เอ๊ะ เราอยากจะทำอะไรดี เพื่อที่จะใช้สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยให้เกิดประโยชน์ เอามาสร้างอาชีพต่อ แล้วบังเอิญไปเจอน้องคนนึงอะค่ะ น้องเขาบอกที่ร้านซักผ้าก็ดีนะ หนูไปนั่งต่อคิวมา จุดนั้นล่ะค่ะ เป็นไอเดียที่ให้พี่เริ่ม survey สถานที่ survey ร้าน แฟรนไชส์ที่พี่เลือกมาคุยเนี่ยค่ะ ก็ ก็หลายเจ้านะคะ แต่ละเจ้ามีข้อดีข้อเสียต่างกัน ที่พี่เลือกร้าน LaundryBar เนี่ย เพราะว่าปิ๊งครั้งแรกคือความสว่างของสี แล้วความแบบมองเข้ามาแล้วน่าเข้าอะค่ะ อันที่สองมีเรื่องของน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาฆ่าเชื้อฟรี พี่ได้คุยกับทีมงาน LaundryBar พี่ก็ถามว่าตัวน้ำยาฆ่าเชื้อน่ะมันเป็นยังไงเหรอ มันมีการวิจัยเป็นเรื่องเป็นราวกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ทำให้พี่อะเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้ถ้าเรารู้สึกดี ลูกค้าของเราน่าจะรู้สึกดีด้วย ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่พี่เอามาพิจารณา ส่วนอันที่สามเรื่องของพันธมิตร LaundryBar เนี่ยมีพันธมิตรหลากหลายเลยค่ะ อุ้ยมีกับเซเว่นด้วยเหรอ ซึ่งปกติเนี่ยเราและครอบครัวเข้าก็เข้าเซเว่น ก็คิดว่าลูกค้าหลายๆคนก็คงไม่ต่างกันจากวิถีชีวิตของเราเหมือนกัน อ๋อ มีค่ะ จากที่เริ่มเปิดที่นี่มาก็คิดว่างานบริการหรือสิ่งที่เราทำมาเริ่มจะแข็งแรง เริ่มจะอยู่ตัว เราก็จะอาจจะใช้โมเดลนี้ค่ะ เพื่อไปต่อยอดอีกสาขาหนึ่ง ซึ่งมองมองไว้อยู่ค่ะ โอ้เรื่องความประทับใจ เยอะเลยค่ะอันอันแรกเลยที่เพิ่งเริ่มเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยลูกค้าจะว่าร้านสะอาดดีนะทำความสะอาดกันอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอไม่เคยเห็นที่ไหนบอกเรื่องของวิธีการพับผ้าเราพับบอกแม่บ้านบอกทีมงานคนทำงานนะว่าเราพับอย่างนี้นะให้เรียบร้อยใส่ใจลูกค้าก็เราทำเหมือนเราดูแลตัวเองยังไงเราก็ดูแลลูกค้าอย่างนั้นลูกค้าก็บอกปากต่อปากไปชวนเพื่อนชวนพี่ข้างบ้านชวนใครมาแล้วก็ลูกค้าก็กลับมาบอกว่าเพื่อนแนะนำมาค่ะข้างบ้านแนะนำมาค่ะอันนี้เราเราภูมิใจเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมาสะสมประสบการณ์งานบริการมาเนี่ยค่ะได้ใช้ประโยชน์กับลูกค้าลูกค้าชอบก็ถามลูกค้าเหมือนกันนะคะว่ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะอยากได้แบบไหนอยากให้ทำอะไรลูกค้าบางคนก็บอกว่าโอ๊ยอันนี้ก็ดีมากแล้วไม่เคยเจอเลยแบบนี้อันนี้ทำให้เราชื่นใจแล้วก็ภูมิใจก็คิดไม่ผิดที่ที่ได้เปิดร้านค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากร้านสะดวกซัก LaundryBar สาขาตลาดพระรูปรังสิตคลองสองจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ ร้านนี้อยู่ภายในบริเวณตลาดพระรูปรังสิตคลองสองเลยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะมีทั้งร้านอาหารที่ล้างรถเซเว่น บิ๊กซีเยอะค่ะยังไงก็อย่าลืมแวะมาใช้บริการนะคะยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีให้บริการอย่างเต็มที่เลยค่ะลูกค้าที่มาใช้บริการสามารถเอาผ้ามาฝากเราไว้ได้เลยนะคะเราจะดูแลเสื้อผ้าลูกค้าให้เหมือนดูแลเสื้อผ้าเราเลยค่ะซักอบจบที่ลอนดรี้บาร์